แชร์ประสบการณ์โดยตรงจากผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ ซึ่งเป็นเบาหวานขึ้นตาระดับสูง แล้วก็ได้ผ่านการฉีดยาเข้าตา ผ่านการยิงเลเซอร์ และที่สำคัญก็คือว่าคุณลุงท่านเนี้ยมาแชร์ประสบการณ์โดยการที่แบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยว่า การที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาแล้ว จะต้องทำตัวยังไงถึงจะไม่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาค่ะ และแน่ๆ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ พยาบาลเรย์น่าค่ะ
การกินอาหารของพ่อแต่ก่อนอะพ่อกินอะไรมากที่สุดก่อนเป็นเบาหวานอะ
พวกแรงพวก
พวกแรงพวกแบบว่าชูกำลังกินแล้วมันมีแฮง มันสนุกในการทำงาน แต่พอกินแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าเบาหวานมันสูง ที่เบาหวานมันสูงเนี่ย มันก็เหมือนเลือดไปเลี้ยงร่างกายเรา มันก็มีน้ำตาลลอยไปด้วยอะแม่ ลอยไปที่ตา ก็ทำให้ตาอักเสบเกิดเป็นเบาหวานขึ้นตา ถ้าลอยไปที่ไตเขาก็ต้องไปเลี้ยงใช่ไหม เขาก็เกิดไตวาย ไตวายมันจะมีหลายระดับหวานขึ้นตาก็มีหลายระดับเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดระดับเยอะเนี่ยเขาก็จะรักษาในการยิงเลเซอร์ ฉีดยาเข้าตาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่เป็นดีกว่านะพ่อเนาะ โอเค แต่ตอนเนี้ยพอพ่อเป็นแล้วพ่อก็ต้องคุมอะไรคะ คุมน้ำตาลเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้มันออกมากกว่าเดิมโอเคไหม ให้กำลังใจ เก่งมาก ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม มีลูกบอกลูก <laughs> ต้องคุมน้ำตาลอย่าเป็นแบบตา การมองไม่เห็นนี่มันไม่มีความสุขเลยใช่ไหม
ไม่มีไปไหนก็ไม่ได้
ไปไหนก็ไม่ได้ โอเค ขอบคุณนะคะพ่อ ให้ความรู้กับคนอื่น